อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม HERO นักสู้กู้พิภพครับผมเกมใหม่จาก GARENA นะครับ ก็เกมมือถือนะครับ อีกแล้วครับผมนะครับอ่า เกมนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยครับว่ามันเล่นยังไงครับ อ่าแต่ว่าเราลองดูดีกว่านี่เล่นครั้งแรกแล้วครับเพิ่งโหลดมานะครับ ไป อือหือ พรแห่งเทพอะไรเนี่ยโจนออฟอาร์คอัศวินศักดิ์สิทธิ์ โอ้โหนี่ จะบอกกราฟิกแบบนี้เลยนะครับ อ้าว เทพธิดา เนเน่ฉันคือเนเน่เทพแห่งกาลเวลา ฉันจะแนะนำคุณสู่เส้นทาง HERO เอง หลันคุณกำลังอะไรเนี่ยครับ โอ้โหครับ ไม่รู้ว่าอะไรครับตอนนี้ อือหือ อ่าเรา เราไม่เล่น auto ครับเราไปแล้ว ทำไมต้องกลิ้งด้วยวะ อ๋อคลิกคลิกสองครั้งจะ อ๋อกลิ้งครับโอ้โห เอ้า โอ้โหแต่ที่ monster เพื่อโจมตีครับเขาบอก มั่วเลยครับตอนนี้อือหืออือหือ ไม่ครับอือหืออือหือ อ๋อมันมี skill ขวามือนะครับ อ่าอันนี้ใช้เมาส์เล่นได้นะครับ ง่ายๆครับเหมือนเกมอ่า action อาร์ พี จี ทั่วไปครับ ทำไมต้องกลิ้งด้วยวะ <laughs> จะกลิ้งไปไหนวะเนี่ย ต้องไปตามทางครับมาเดินธรรมดาไม่ได้กลิ้งครับ ถ้าคลิกสองครั้งมันจะกลิ้งหลบหรือเปล่าอ้าวประตูล็อกชิบหายละ อือหือนี่ครับ สับเลยโอ้โห skill แรงมากครับ อือหือ นี่ครับอือหือ โอ้โหตีเป็นหมูครับ อ่าทางขวานี้เรา เปลี่ยนตัวได้หรือเปล่าครับ ไหนลองเปลี่ยนตัวดูครับ อ๋อเฮ้ยเปลี่ยนตัวได้นี่หว่าเฮ้ยเท่เท่เท่ เอ้าอันนี้ทำไมวิ่งต้องเอาหมวกปิดหน้าแล้วกลัวใครจำได้วะเนี่ย <laughs> อ๋ออันนี้มันใช้อะไรครับ อ๋อใช้ปืนครับ ไหนยิงเนี่ยครับอ๋อ อืมโอ้โหยิงแรงมากครับ นี่ครับ ไหน โอ้โหครับโอ้โหนี่มัน skill รอบตัวด้วย เฮ้ย อือหือไอ้นี่แรงครับตัวนี้ โอ้โห อือ เหมาะสำหรับ skill แบบเป็นกลุ่มเลยนะครับตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไร อ้าว ชิบหายตัวอะไรวะ บอสหรือเปล่า เจ้าแห่งโลกมืด วอลลอดครับโอ้โหชิบหายครับ ยิงครับยิงยิงยิงอือหือ เอาดิครับอือหือ นี่ครับยิงอย่างเดียวครับ โอ้โหมีกับ skill พุ่งชนด้วยครับ อ้าว <laughs> ชนะแบบงงๆครับ โอ้โห พ่อหนุ่มคนนี้ อ่ามีขึ้นโฆษณาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โฆษณาเยอะจริงๆอ่า ทองสามร้อยก้อน อ๋อ เฮ้ยมันกระดาน login เหมือน Seven Knights เลยนะหว่า นะครับ เออ อันนี้คืออะไร ปาร์ตี้ rune มี rune ด้วย Heropedia น่าจะเป็นคล้ายๆ Seven Knights ครับ เอายังเข้าไม่ได้ให้หมดเนื้อร่วงก่อน นี่คือแผนที่โลกการผจญภัยทั้งหมด อยู่ที่นั่นแล้วคุณล่ะ อ่า ยังไงครับเราต้องเข้าตรงนี้ป่ะเนี่ย เริ่มต้นการต่อสู้ครับ อ่าลุยดันเหมือนกันครับอืม แต่ไม่ใช่แนว turn นะครับ น่าจะคล้ายๆเกม เอ่อ Dungeon Hunter หรือเปล่าครับนะครับอืมแต่ว่า แผนที่อะไรนี่เหมือน Seven Knights เลยครับ นะครับ อืมลอง auto ดูครับ อ่า auto อ๋อ auto ได้ครับ พี่ฟันมั่วแล้วครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับ อ๋อมี auto ด้วยครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว auto ด้วยครับสนับสนุน auto ลองคลิกดูครับ อือหือเนี่ยเนี่ย อ่านี่ปล่อย auto ได้ครับเกมนี้ รู้สึกว่า auto นี่จะจะดีกว่าผมเล่นนะเนี่ย อือหือ น่าจะคล้ายๆ Seven Knights นะเปิดการ์ดหาตัวละครเหมือนกันหรือเปล่าครับ นะครับคิดว่านะครับ อ๋อเรายังใช้ skill ได้ครับ ก็เหมือนกันเลยครับ ระบบนะครับเอาระบบของอ่า Seven Knights มาครับ หรือไม่ก็ Seven Knights เอาระบบมันมาครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับใครเอาระบบใครมาแต่ว่าระบบแบบนี้ครับ อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย อิมบ้าเลือดเอ้า เอ้า <laughs> ตายแล้ว <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าพระเอกของเราทำอะไรครับ <laughs> ตายแล้ว อ่าเลือกการ์ดอ้าวได้หลิงครับน้องหลิง อ่า สายเลือดของ HERO นั้นอยู่ในตัวคุณเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้อ่าอะไรครับ แล้วตัวจริงก็มีผู้ร่วมทางที่น่าเชื่อถือ ก้าวไปข้างหน้า ของปาร์ตี้ทรงพลังแต่ที่ปาร์ตี้ครับน่าจะให้เราเลือกอะไร จัดการปาร์ตี้คุณเนี่ยส่วนสนับสนุนดูสิว่างๆอะไรเนี่ยอ๋อเอาตัวละครเข้ามาครับ
How do I look today?
อ่านี่ให้เข้าร่วมปาร์ตี้อ๋อครับ ตรงนี้แล้วกันครับ ยอดเยี่ยมจากนี้ไป การเริ่มคำใหม่โอเคครับ อ่าออก อ๋อก็เหมือนกันนะครับเซเว่นไนอันนี้อะไรวะ คลิกไม่ได้นะครับ อ่า เอาตัวละครลงได้ครับแต่ว่าลงได้กี่ตัวท่านนะครับ อ่า auto เหมือนเดิมครับอ่าแต่ว่าภาพสวยนะครับ เหมือน โทนคล้ายๆเกมเอ่อ Dungeon Hunter นะครับถ้าใครเคยเล่นนะครับ แต่ว่าระบบนี่ น่าจะเอาของ Seven Knights มาเลยครับเอามาผสมกันหรือเปล่าสองเกมนี้ครับ แต่ว่าภาพก็สวยใช้ได้ครับ นะครับ โอ้โหนี่พี่ <laughs> สับไหสับถังไปเลย
My power will
อ่าลองลองน้องลิงครับดูครับ
I'll take care of you in the blink of an eye.
อ๋อ
You're going to have to face me.
นี่ครับ สับทุกอย่างที่ขวางหน้าครับตอนนี้ <laughs> เจอหมาฆ่าหมาเจอแมวฆ่าแมวครับ เจอมอนฆ่ามอนครับ โอ้โหครับ แต่ว่ามี skill เดียวนะครับตัวนี้
Going to try and stop me.
อือหือ อ่ะมาอีกแล้วครับ ลิซ่าร์ดบ้าเลือด บ้าเลือดอย่างเดียวครับ อือหือ โอ้โหรู้สึก มัน
Good. That was successful.
มันด่านแรกๆรู้สึกว่าจะตายง่ายไปหรือเปล่าครับแต่ว่าเซ็กซี่ครับดูครับ อือหือโอ้โหได้อิมบ้าเลือดครับเอามาทำไมครับเนี่ย ช่วงแรกๆน่าจะเป็นแนะนำการเล่นก่อนนะครับดูลองดูครับ น่าจะมีตีบงตีบวกหรือเปล่า ไปได้ยังง่ายได้อะไรวะเนี่ยอยากได้มามาเจอศัตรูที่แข็งแกร่ง จะพยายามหยุดคุณในเส้นทางของ HERO คุณและปาร์ตี้ของคุณต้องแข็งแกร่งมากเพื่อชนะมันอ๋อใช้อิมที่เพิ่งได้มาในการพัฒนา HERO ของคุณนั่นไงครับ นะ ตีบวกแน่นอนครับดูแล้ว
How do I look today?
น่าอัปเกรดครับ นั่นไงครับผมว่าแล้วครับ <laughs> น่าสำเร็จด้วยครับเลเวลสองครับบวกหนึ่งครับอ่า เริ่มการผจญภัยครั้งใหม่เอาอีกแล้วครับ นะครับนี่ครับมีตีบวกจริงๆด้วยครับ ก็ โทนเกมนี้ออกแนว Dungeon Hunter นะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด Dungeon Hunter แต่ว่า อ่าระบบนี้ Seven Knights ล้วนๆเลยครับนะครับน่าจะคล้ายๆกัน พ่อหนุ่มคนนี้ เจอหมาฆ่าหมาครับ <laughs> เจอแมวฆ่าแมวครับนี่ครับ โอ้โหครับ ก็เป็นเกมของ GARENA ครับแน่นอนครับ เติมตังค์แน่นอนครับถ้าใครเล่น <laughs> ถ้าเป็นสายเทพทูทั้งหลายครับนะครับน่าจะเติมตังค์ได้ครับเขาก็ GARENA เอาเข้ามาครับ นะครับค่ายเกมค่ายนี้นะครับ แน่นอนครับอยากเทพต้องเติมทูครับ แต่นี่เราลองมาเสียวๆดูเฉยๆครับ เพราะว่า <coughs> เห็นเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็โหลดมาเล่นครับเนี่ยครับ เดี๋ยวภาพสวยนะ ภาพสวยจริงครับ อืม อืม คล้ายๆกึ่งกึ่ง อาร์ พี จี แล้วครับนะครับแต่ว่าเล่นเป็นดันดันไปครับ โอ้โหครับดู อะไรเนี่ยกระปอม <laughs> อาร์เกอร์ตัวฟ้าอะไรก็ไม่รู้โอ้ ไอ้มอน ไอ้นี่ ตัวละครนี่เท่จริงครับแต่มอนนี่รู้สึกว่าจะ <laughs> หน่อมแนมไปหน่อยนะครับดู แบบตัวละครเท่ๆครับ อ่า แต่มอนนี่หน่อมแนมมากครับ อ่า อ่าโชคดีมากเลยคุณได้รับธนู จากภารกิจที่สาม อ๋อรูนนะครับไม่ใช่ธนู <laughs> คุณสามารถเสริมพลัง HERO ได้ด้วยรูนอ๋อเอาละเรามาลองสวมใส่รูนกันดูนะ อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นพวกของหรือเปล่าครับ มันใส่ตัวอื่นไม่ได้ทำไมต้องใส่ตัวนี้ครับ นี่คือหน้าสวมใส่ถอดรูน เลือกรูนที่ต้องการหนึ่งชิ้นของมือและสวมใส่ในช่องด้านซ้ายโอเคครับ เมื่อ HERO เวลสูงขึ้นครับจะสวมใส่รูนได้ เยอะชิ้นขึ้น อ่าลองดูครับ โอเคครับ สวมไปแล้ว ดูเหมือนว่าเราสามารถใช้ HERO ได้มากขึ้นลองเชิญ HERO พิเศษเพิ่มคุณจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อรับฮีโร่ใหม่จากกล่องจดหมาย โอเคครับ
They are hiding in the darkness,
อ่านี่ใส่รูนตีบวกครับ
watching us.
ก็ใส่ของนั่นแหละครับ อ่ากล่องจดหมายอยู่ไหนวะนี่เหรอ อ่าวัน โอเคครับ เก็บอย่างเดียวครับ มีบัตรสุ่มนะครับอ่านี่ครับ HERO หนึ่งดาวแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นักดาบพิโรธ จิงเคอร์ร่างเหล็ก นักดาบมือสมัครเล่นนักดาบอะไรเนี่ยโอ้โห คิดผู้มาเยือนจากเดือนล้างโจมจูนคิดหรือเปล่า นักสู้ เจ ดี อ่า นี่มันสไตล์ เอ็ม วี พี หรือเปล่าคามิผู้ลงไหลในศาสตร์เคมีอะไรวะ เอานี่แล้วกันครับคิด
Someone better than me? You don't believe such a person exists, do you?
ต่อคนหนุ่มปืนสั้นนั่นเองครับ ที่เราใช้ตอนแรกนะครับ โอ้โหดูครับ
Let's see what you've got. If you've got anything.
ก็เท่ครับ เท่อยู่ <laughs> อ่า เอ๊ะมันปรับกราฟิกปรับอะไรตรงไหนครับไม่รู้นะครับ แต่เราค่อยมาลองปรับแล้วก็เผื่อกราฟิกจะดีขึ้นกว่านี้เอาตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยตั้งค่าเกม เพลงกราฟิกสูงก็สูงแล้วนะครับ อ่านะครับ โอเคครับ กราฟิกสูงสุด นะครับไป เหมือนเดิมครับ auto ครับ แต่เรายังสามารถกด skill ได้นะครับ ดูครับ
How foolish of you to get in my
ออกแนวสไตล์ warrior แล้วครับตัวนี้ โอ้โห <laughs> เจออะไรฟันหมดครับ อือหือครับ
How foolish of you to get in my
อือหือ ใครที่มันเอาทองไปซ่อนในไห <laughs> โอ้โหครับดูครับ เยอะเหลือเกินครับ อะไรกันเนี่ย ลิซ่าดบ้าเลือดดูครับ <laughs> คือ ฉากก็ ฉากก็ดีครับ HERO ก็เท่ครับแต่ว่ามอนนี่ หน่อมแนมเหลือเกินครับ จะออกน่ารักก็ไม่น่ารักนะครับ <laughs> ออกแนวหน่อมแนมครับ อ่ะอิ่มอะไรวะ ครับ ปลา เอาแล้ว สาวคนที่ วี พี นี่คืออะไรครับเติมเงินนี่ไงครับ <laughs> กดมานี่งงครับเติมเงินคืออะไรไม่รู้ครับ <laughs> ปาร์ตี้ลงปาร์ตี้ได้หรือเปล่า
Let's see what you've got.
อ่าเขาร่วมปาร์ตี้
If you've got anything.
อ้าวได้ครับนี่ครับ น่า นี่ก็คือ หน้า HERO อ๋อใช่เลยครับ
Enemy.
นี่ครับ HERO ทั้งหลายครับ
What are you waiting for?
ตัวอะไรวะพระแม่มาเรียโอ้โห
Enemy.
พระแม่มาเรียถือปืนครับ ปืนลูกซองด้วย คนนี้ใครครับ HERO
I've been waiting for so long.
ผู้บริหารอาวุโสชุดทองซันนี่ฮิล ใครนี่ใครครับ
Don't expect any mercy from me.
เจ้าดาว ความเป็นแสง สแลชบูวี่โอ้โหครับ
Go repent in hell.
หวังอูชุดทองโอ้โห ตัว ละครมีกี่ตัววะเนี่ย
I want to fight someone
สกิลอวตารก็มาครับโอ้โห นี่
I can't stand boredom.
เฮ้ย ไอ้นี่ก็มีอ่ะโอ้โห เมทัลแมนอะไรวะเนี่ย
Is there something you need me to take care of?
โรบินฮูดก็มาครับเอ้า นี่เอามาจากทุกประเทศหรือ เปล่า
We must drive out the darkness.
อัศวินศักดิ์สิทธิ์เอ้ยมีมวยไทยป่ะมีบัวขาวอ่ะ
Those who seek death,
ไปทับเรืออีซุนชินโอ้โห
those who seek life. What are you waiting for?
จนสลักซินเวอร์โอ้โหน่าจะเป็นบุคคลในตำนานนะครับ มาลีอะไรครับ โอ้มุซาชิก็มาครับโอ้โหนี่เอ้ยตัวนี้เท่ว่ะ เฮ้ยโอ้โหครับเท่นะมุซาชิ อ่า คิงอาเธอร์ก็มีครับโอ้โหน่าจะมาจากทุก อ่าทุกประเทศแล้วครับ โอ้โหกวนอูครับอืม คนนี้ใครอ่ะ
The courageous
ลีโอไนทัสโอ้โห ลีโอไนทัสยังมีครับโอ้โห กับเรื่องสามร้อยนะครับลีโอไนทัส
A command must be followed without question.
เออ โลโลซิวอนนี่ใครไม่รู้จักครับ
The darkness will soon come to pass.
โอ้นี่หวงเฟยหงก็มา ครับดูครับ โอ้โห มีท่าอะไรบ้างเนี่ย คลื่นพลังทะลุมิติ เอ้ยไม่มีบาทาไร้เงาอ่ะ <laughs> ลูกเตะหมุนอ๋อ
I'll defeat you all.
ลูนไพโลอะไรไม่รู้ครับคนนี้ มาจากไหนเรื่องอะไรไม่รู้ โอ้ในตัวละครเยอะนะครับ โอ้เยอะมากครับตัวละคร นะครับ เฮ้ยนี่ใครวะ อ๋อนักสู้ เอ็ม วี พี อืมก็ น่าจะเติมตังเปิดการ์ดนะครับดูสภาพแล้วขายตัวละครครับ นะครับ ออกจะในแนวนั้นนะครับอ่า อันนี้คงเบ้งวะ นั่นไงครับคงเบ้งก็มีครับโอ้โห โอ้มีเยอะครับอันนี้อะไรนี่
Ah, time just
เมตาแมนทำไมมีหลายตัวไงเนี่ย อันนี้อะไรครับ ธาตุไฟแมกมาดอนอะไรไม่รู้ ไข่คนนี้ไข่
They are hiding in the darkness,
อ๋อน้องลิงครับ
watching us.
อันนี้คือ
Still a long way to go.
หวงเฟย หง อ่ะหวงเฟยหงทำไมมีหลายอันนี้จัง
Repent in hell.
นะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ <laughs> อ๋อเก็บอ่าเก็บเก็บเลย นะครับ ไม่รู้ครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเอ่อ ว่างก็โหลดมาเล่นครับดูแล้วก็เหมือน เซเว่นไนท์นะครับ แต่ว่าภาพหรือว่าโทน ฉากโทนตัวละครน่าจะออกเหมือนคล้ายๆ Dungeon ครับนะครับ Dungeon Hunter หรือเปล่านะครับ ถ้าใครเคยเล่นหรือไม่รู้ว่าผมจำชื่อผิด นะครับ ก็ลองเอามาเล่นกันดูครับเกมนี้นะครับ ก็น่าสนใจอีกเกมหนึ่งครับ ก็ Garena ครับแน่นอนครับนี่ครับ <laughs> มีเติมตังค์ครับใครมีทู ก็จัดไปครับ <laughs> นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า